ไม่ได้มีข้อดีอะไรเลย นวดผิดนวดถูกแผลอักเสบ เจ็บอีก ชั้นตาหลุด Can I ask หลังทำตาสองชั้น บางที่บอกต้องนวด บางที่บอกไม่ต้องนวด แล้วถ้านวดมันนวดยังไง เดี๋ยวหมอจะมีเฉลยค่ะ การทำตาสองชั้นนะคะ หมอมองว่าการจะนวดหรือไม่นวดเนี่ยอยู่ที่แพทย์ที่ทำการผ่าตัดนะ สมมุติว่าเราทำกับแพทย์ A เขาบอกให้นวด เราก็นวดไปตามที่เขาว่าเนี่ยแหละ เพราะว่าบางทีเนี่ยเทคนิคหรือรายละเอียดการผ่าตัดอะมันไม่เหมือนกัน เราไม่สามารถไปพูดได้ว่าทุกคนไม่ต้องนวด เพราะบางทีหมอเขาอยากให้นวดอะนึกออกไหมแต่ถ้าเป็นคนไข้หมอเองไม่ต้องนวดเลยนะคะ ไม่ต้องยุ่งอะไรกับชั้นตาเลยหนึ่งคือคนไข้บางทีนวดผิดนวดถูกแผลอักเสบเจ็บอีก หรือว่านวดแรงไปกลายเป็นว่าชั้นตาหลุดต้องมาทำใหม่อีก หรือว่ามันจะปัญหาที่ตามมาหลายอย่างอะแล้วหมอไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันว่าแบบมันจะป้องกันอะไรอะถามว่าจะป้องกันพังผืดได้ไหมพังผืดเนี่ยเวลามันเกิดมานะ มันจะเป็นลักษณะแบบเป็นเยื่อขาวๆเหมือนที่แบบเวลาเราหั่นหมูอะมันไม่สามารถหายไปด้วยการนวดอยู่แล้วอะขนาดเอากรรไกรตัดมันยังเหนียวมากๆเลย เพราะฉะนั้นหมอไม่คิดว่าพังผืดสามารถป้องกันหรือว่ารักษาได้ด้วยการนวดนะคะ ยกเว้นบางครั้งเนี่ยมันเป็นก้อนแบบแข็งๆนูนๆขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยบางทีนวดนิดๆหน่อยๆได้แต่ว่าหมอจะพยายามไม่ให้คนไข้นวดที่ชั้นตา อาจจะแบบหางตาหรือหัวตาอะไรอย่างเงี้ยถ้านวดหัวตาเนี่ยบางคนอะเป็นคีลอยด์ใช่ไหมพอเขานวดเขาจะรู้สึกเหมือนกับมันสบายขึ้น เพราะว่าไอ้ก้อนคีลอยด์มันเหมือนมันคลายอะอันนั้นก็จะช่วยได้นวดให้คนไข้รู้สึกสบายรู้สึกไม่ตึงอันนี้ได้ค่ะ
Dr. Vii Clinic.